โอเคแล้วครับ เรากลับมากันต่อนะครับ จากที่ เอ่อ อุกกาบาตตกนะครับ
ใช่
แล้วมันก็มาเย็นแล้ว นี่มันได้ทุเรียนทุกคน
แต่เราเปิดซะมืดซะเย็นเลยนะเพื่อน
อื้อฮือ ดูเรียนว่ะ เดี๋ยวผมปลูกก่อน หลอดอาหารคุณต้อมเท่าไหร่
อืมสามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด
เออ ทุเรียนบวกเนื้อ แล้วก็เบอร์รี่สักสอง เพื่อให้คุณต้อมกินในคืนนี้ นี่ผมทำเมนูให้แล้วคุณต้อม
ชมให้เนื้อ
โอเค นี่เดี๋ยวเมนูนี้คุณกินเลย ผมว่ามันน่าจะเพิ่มเยอะ น่าดู ผมเอาศกนกมาเผา ผมให้คุณกินเลย หลอดอาหารคุณจะได้เยอะๆอืม
อยู่นิ่งๆ
เดี๋ยวผม
ปัก
ต้อง
ได้เนื้ออีกแล้ว
สวย
แร่ทองกูเอามากินนกตาย What the fuck
ผมต้องทำโต๊ะคราฟเพิ่มว่ะทุกคน
นัดเดียวนกสองตัวโอ้โห
เพราะตอนนี้
ตัวเดียว
สูตรคราฟเราเริ่มล่อแร่ละ หินใหญ่
เอ้า
น่าจะอยู่ในดงเบอร์รี่แน่ คือทุกคนดูดิ ฟาร์มเราพังอ่ะ อืม ต้องไปหาแร่เพิ่มว่ะตอนนี้
จัดไป
กินเลยคุณต้อม
ตอนเช้าเราจะไปหาอะไรดีไหม
ไปหาแร่ โอเค เดี๋ยวผมทำอาหารเพิ่มแป๊บ
แน่เหรอ
วิได้เนื้อ คุณต้อมน่าจะเต็มแล้วนะ
เอ่อ ใช่ แปดสิบสี่
โอเคเดี๋ยวผมกิน เอ้ย คุณต้อมหลอดอาหารเท่าไหร่อ่ะ
แปดสิบสี่ ยังถือว่าเต็มมั้ง
มันแบบหลอดเหลืองขึ้นแบบสุดเหรอ หรือว่าแค่ขีดนิดนิดนึง อันนี้ผมกิน
จากจากครึ่งหนึ่งเออเยอะอยู่ เยอะอยู่ คุณมาร์ค บอก
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเก็บเนื้อไว้ก่อน เนื้อมันกินได้เพิ่มเยอะมาก โอเค มืดว่ะ เฮ้ย พระจันทร์เต็มดวงคุณต้อม
ดูยังไง ไหน
เฮ้ย เราสามารถเดินตอนคืนได้
ใช่อ่ะ
แต่ว่าหมาป่าสิคุณต้อม เราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้
ตอนนี้มาเยอะ เดี๋ยวผมจะทำกล่องเพิ่ม เพราะตอนนี้กล่องเราไม่เหลือนะฮะ กล่องเราเต็มละ เดี๋ยวเราตอนเช้าเราจะออกไปหาแร่กันเพิ่มนะ พระจันทร์เต็มดวงวันที่สิบเอ็ดว่ะทุกคน เอาว่ะ เรามาไกลมาก จากแต่ก่อนที่น่าจะแตกสลายหายไปเป็นฝุ่นแล้ว
ใช่โอ้โห
เมื่อไหร่ที่คุณต้องกล่าวว่าเบื่อมันมักจะเจออะไรสักอย่างเกิดขึ้น อย่างเมื่อกี้นะฮะ คุณต้อมได้กล่าวว่าเบื่อ ผมกำลังเดินกลับคุณต้อม ฝากจุดไฟที่นู้นให้หน่อย
เฮ้ยเหี้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยคุณต้อม อุกกาบาตตกคุณต้อม โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห อุกกาบาตตกจะโดนตัว โอ้ยหลบหลบหลบ คุณต้อมอุกกาบาตตก เฮ้ยคุณต้อมวิญญาณมาคุณต้อม
ผมเห็นแล้วผมได้ยินเสียง
กดที่มือกดที่มือกดที่มือ อะไรอะไรอะไร วิญญาณโอ้โหอุกกาบาตตกพร้อมวิญญาณคุณต้อม
มันมีอีกอยู่ไหน
โอ้โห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 
ผมว่า ของตกกล่อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยโอ้โหฟาร์มไม่
โอ้โห แม่ง ตุ่ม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 
โอกบาตตกทันที
ตุ่มตุ่ม
เหมือนมันลู่อะผมเว้ย
นี่กล่องเก็บของ อันนี้จะเป็นกล่องเก็บพวกผักเอาไว้พวกนี้ไว้ อืม ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรนะต่อไป โอเคเช้าแล้วเดี๋ยวเราออกไปหาอันนี้กัน ไม้สี่เหรอไม้สี่เรามีไม้เยอะเราทำไปเลย หนึ่ง สอง สามสี่เอาวะ นี่เราครับไม่ได้ละ อืมออกมาไกลๆนิดนึงนี่ นี่เหมือนจะเป็นที่พายเรือคุณต้อม
โอ้
เฮ้ยนี่เรามีไอ้นี่ด้วยเอาทองห้าอันนะครับไอ้พวกนี้ได้ด้วยเหมือนเอ็นปลา เอาไว้ไปใส่เบ็ดคุณต้อมน่าจะตกปลาได้โหดขึ้นว่ะ
ลองตกปลาแม่
เฮ้ยแต่เราไม่มีแมงมุมแล้วคุณต้อมเราต้องไปหารังเวลหนึ่งเพื่อฆ่ามัน
อืม ไปหา
ยังไงคุณต้อม
ไปหาทรัพยากรต่อ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเราไปหาพวก อันนี้ก่อน ผมหาหินก่อน ตอนนี้ผมต้องซ่อมฟาร์มก่อนนะตอนนี้ทุกคน รู้สึกว่าเละมาก
ว่าตกตกทุกที่
ดีไม่ตกใส่หัวเราแต่แม่งตกใส่กล่อง โอเคเก็บกันตอนนี้ทองหมดว่ะ แต่มันก็คุ้มกับการเสียทองไปเพื่อไปทำกระสุนว่ะ เพราะเราได้อาหารอยู่ต่อจนถึงวันที่สิบสอง
อื้อหือต้นไม้โต ตัดเลยแล้วกันไหนๆก็โตแล้ว
เฮ้ยข้างบนเฮ้ยมีเบอร์รี่อันนึงต้องไปหาต้นไม้นั่นเพิ่มว่ะ เอามาปลูกแถวบ้านเพื่อมาหาทรัพยากร เฮ้ยเจอข้าว
จัดไปเราจะไปถึงวันข้างหน้า
เอาว่ะคุณต้อมได้กล่าวไว้เราจะไปถึงวันข้างหน้า เราติดตามนะ
ถ้า
กด
เราไม่ไปตีบอสเราก็ไม่ตาย
ไลค์กดแชร์ <laughs> ตีบอสไม่ตายแต่ตายเพราะอาหารหมด
ก็หาอาหารไปวันวันไม่ต้องทำอันใด
ใช่ ไอ้เนื้อพออยู่เนื้อมีอยู่สอง
คุณจะปลอดภัยจากบอสแน่นอน
อืมใช่แล้ว
อยู่ได้เป็นปีอะบอกเลย <laughs> ถ้าคุณไม่ไปหาเรื่องอะไรนะ
เออ ตอนนี้มีเนื้ออยู่แค่สองอะพอแค่คืนนี้ว่ะคุณต้อม
แต่มันมันไม่มันไม่เร้าใจ เราต้องบู๊ล้างผลาญ
ต้องหมาป่าใช่ไหมคุณต้อม
อื้อหือ อันนั้นโคตร น่ากลัว
เออ
วิ่งอย่างเร็วอะโอ้โห
อืมอยากจะจับพวกกระต่ายมากเลยแต่มันต้องไล่อะคุณต้อม
เฮ้ยเราต้อง มีมีแถบกับดักดักมันได้เปล่าวะ
ได้ได้ได้
สวย
ต้องคราฟแท็บมาวางให้ผมเจอขี้ว่ะเดี๋ยวผมเก็บเก็บไปเผื่อ
ไม่ใช่หมายถึงพวกหมาป่าได้ป่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เคยเล่นถึงขนาดนั้น
มันน่าจะมีแถบแบบ ดิบหนีบแบบแบบเหมือนที่หนีบอะ
นะ คิดเหมือนกัน อย่าลืมดูหลอดอาหารนะคุณต้อม
อืมประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอเค เฮ้ย
เย็นละ
ตอนเย็นเลยว่ะ
จัดซิงเกิลไปทีหนึ่งคนดูเขาน่าจะบอกอะไรเนี่ย
<laughs> เปล่าติดลิขสิทธิ์
โอ้โห
จบจัด
ผมเด็กลิขสิทธิ์ว่าอะไรผมร้องคนเดียว เพลงผม
หาเลยเว้ยติดติดแบบติดลิขสิทธิ์เฉยอ่ะ
โอ้โหจาน
เฮ้ยผมได้ขี้มาห้าว่ะผมต้องการอีกก้อนหนึ่งเพื่อที่จะทำฟาร์มอีกอันหนึ่งว่ะ
อ้าวขวานหมด
เราจะได้แบบมีอาหารกินเรื่อยๆว่ะ
ตัดไม้เพลิน
ผมจะพยายามไม่ฆ่าวัวนะ ผมจะเก็บ เพื่อที่แบบเราจะมีขี้ในการใช้ทำฟาร์มเรื่อย
นอกจากเกมนี้เรามีโปรเจกต์อะไรอย่างอื่นอีกไหมครับคุณมาร์ค
ๆ อาจจะมีเป็น เอ่อ ถ้าคุณต้อมจะเอาเป็นไง แบบ แบบเล่นด้วยกันหรือว่าเป็นเล่นคนเดียวของผมอะ
ผม เล่นด้วยกันดีกว่านะ
ถ้าเล่นด้วยกัน
คุณ
เอ่อ ในอนาคตอาจจะมีเกมเป็นเกม Terraria นะฮะ เกม Terraria เป็นเกมแบบ นะฮะ แต่บอกชื่อไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะ บอก
จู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 ไว้
ในคลิปหน้าอีกทีนึง จะเป็น เอ่อ เกม Terraria หรืออาจจะมี Minecraft เป็น Minecraft แบบพวกเอาชีวิตรอดแบบจริงจังนะครับ สู้ monster อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มีอาจจะมีเป็น เอ่อ เกม เรียกว่า Harvest Moon นะฮะ แต่ตอนนี้ยังหาเพื่อนเล่นอยู่ ไม่ใช่ Harvest Moon ก็เรียกว่า เออ อะไรว่า Stardew Valley นั่นเองนะฮะ
โอ้ย
แล้วก็จะมี live stream ใน เพจ Facebook นะฮะ เป็นเกมที่เราเล่นกันสดๆเลยนะครับ เป็นการฆ่าบอส หรือว่าเป็นการเล่นยิงปืนอะไรพวกนี้นะครับ เราจะไลฟ์สดใน เพจ Facebook นั่นเอง เราจะทิ้งเอาไว้ใต้ description
ยึด
โอเค
ยึดเด้อ description
เอาว่ะ
มันนึกเลยว่าจะได้พูดคำนี้
เยสเคเฮ้ยผมได้ทำมัน
เห็นแต่คนอื่นเขาพูด
ตอนนี้คุณต้อมยังไม่มีเพจนะทุกคน รอ รอก่อน รอคุณต้อมมีเพจครับ
ผมยังไม่เปิดตัวคุณมาเปิดตัวซะแล้ว
ใช่แล้ว
เริ่มหิวแล้ว
ชีวิตจริงใช่ไหม
ส่วนในเกม ทำไมคุณบอกว่าทำไมคุณไม่บอกว่าตอนเนี้ยในเกมอ่ะผมจะได้ตอบว่าเป็นชีวิตจริง
<laughs>
นี่
พยายามตัดมุก
ตัดมุกก่อนผมอีกแล้ว เริ่มหิว
คุณต้อมผมทำอาหารเอาไว้นะที่บ้าน
จัดไปผมกำลังไปหา มันเพิ่มหรือลดวะเนี่ยเพิ่มเลิก กินข้าวก่อนแล้วกัน พลังชีวิตผมลดเรื่อย
นี่คุณต้อมอาหารเสร็จละ เออ เดี๋ยวผมต้อง เก็บของ เนี่ยคุณต้อมที่หม้อเลย เดี๋ยวผมทำต่อ เฮ้ย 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 เฮ้ยไม้ไม้ไม้
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ไม้ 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 ยัดขี้ก่อน โอ้ย โอ้ย ทุกคน เราเกือบจะปิดซีรีส์เกมนี้ไปแล้ว
โอ้ตายแล้วเกือบไปแล้วเชียว
ก็มีขี้อยู่ก้อนหนึ่ง ทีนี้ก็มีขี้อยู่ก้อนหนึ่ง คุณต้อมหลอดอาหารเป็นไงบ้าง
อืมเต็มนะ
คุณต้อมมีเบอร์รี่ไหม หรือ หรือแครอทเอามาใส่ให้ผมหน่อย ตอนนี้อาหารผมจะหมดละ
ไม่มีครับ ผมไปหาแต่ไม้อ่ะ
เวรกรรมงั้นผม เดี๋ยวผมต้องกินสดไปก่อน โหกินเพิ่มนิดเดียวเอง ไม่เป็นไร
เบอร์รี่เมื่อไหร่จะโต
ตอนนี้อาหารเราหมดนะ
จะโตทีเดี๋ยวต้องการขี้อีกอันนึง
ตอนนี้เรามีสามฟาร์มแล้ว ยังยังพอแบบ ผัดผัดกันโตผัดกันกินเนี่ย แต่เบอร์รี่ยังไม่โตแต่กิ่งไม้นี่โตโคตร
คุณมาร์คผมมีผมมีนี่ให้คุณดู
แล้วก็ต้นไม้ด้วย
เนี่ยเอาไป
เฮ้ยเจ๋วเจ๋ว ผมต้องการอีกสองต้น
หึ
โอ้โหหลอดอาหารปั๊ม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 เรากินเมล็ดข้าวไปก่อน ผมเก็บสำรองไว้ เอาไว้ปลูก
อันนี้คุณปรุงอาหารได้ปะ
ตอนนี้คุณต้อมหลอดอาหารเท่าไหร่
อืม
อันนี้ปรุงไม่ได้อะคุณต้อมเป็นดอกไม้อะ
อ๋อโอเคเก็บไว้ ไปละหาอาหารต่อ
หลอดอาหารคุณเท่าไหร่คุณต้อม
แปดสิบห้าลดเร็วมาก
เฮ้ยไหวอยู่ เออเดี๋ยวผมจะอยู่ที่บ้าน เออ เก็บของแล้วก็เคลียร์พื้นที่บ้าน อืม เก็บ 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 วันนี้เราจะมาเคลียร์พื้นที่บ้านกันนะฮะ ครับพั่วก่อน โอเค ต้องตัดต้นไม้ ที่เป็นตอไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้นี้แล้วปลูกใหม่นะฮะ เพราะว่ามันโตละ
อุ้ยเออสุดยอด
สุดยอด
เฮ้ยกูมีกูมีของฉลองว่ะมาร์ค
เอ้ย ต้นไม้ยังโตไม่เต็มที่ว่ะ เรายังไม่ได้ไอ้นี่มันว่ะ
อืม น่าเสียดายจริงๆเลย
อืม ไม่เป็นไร ปลูกไปละ อืม เราต้องมาปลูกเบอร์รี่ใหม่
อืม
เฮ้ยเฮ้ย พืชโต พืชโต ผมเก็บก่อน เอาว่ะ เรามีพืช โตเรื่อยๆว่ะ ตอนนี้เราต้องการขี้เพิ่มเพื่อที่จะมาทำอาหาร
แหล่งดอกไม้ครับผมเราสามารถเก็บดอกไม้เพื่อ ปั๊มให้สมองเต็มได้ใช่ไหมคุณมาร์ค
ใช่ ถูกต้อง
นี่พูดไปยังเนี่ยพูดซ้ำหรือเปล่าวะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเราต้องทบทวนเผื่อคนดูแบบมาดูใหม่ไง
อืม
นะ เชือกสาม เฮ้ย ฝนตกเหรอ? อ๋อ ฝนไม่ได้ตก สงสัยผมยืนใกล้อะไรสักอย่างเลย อืมหินสอง
มาโซนนี้เดี๋ยวผมเจอหมาป่าอีก
วิ่ง
ผมจะวิ่งมาหาผึ้งเลย เดี๋ยวผมเอาลูกเอ้ยลูกลูกเขียวๆใส่ในหม้อไม่ได้เนี่ยมั้ย
อะไรเขียวๆอ่ะ
ต้นที่คุณปลูกไง
อ๋ออ๋อใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
หมด แต่ย่างกินได้
ใช่ใช่ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีค่ามาก ถ้าเราไม่มีต้นไม้นั้นเราอาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะฮะทุกคน ผมคาบหินก้อนใหญ่ก่อน
ตัดแล้วไม่มีลูกต้องเอาให้โตเต็มวัยสินะ
หินก้อนใหญ่ ใช่ใช่มัน มันขุดแล้วมันไม่โตเฉย ขุดใช้คำว่าขุดบ้าไปแล้ว ต้องตัดดิเฮ้ย เออ นี่ผมเดี๋ยวผมจะอันนี้ก่อน
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ รู้สึกว่ามันทำได้
อืม
อืม เชือก หลอดทดลองคืออะไรอะอยากรู้เหมือนกัน จุ๊บ เฮ้ย คุณต้อม เราสามารถทำโพชั่นได้คุณต้อม
จริงเหรอ อย่างนี้เลย
เราต้องไป เราต้องไปจับยุงกับไอ้นี่มาเป็นเห็ดสีแดง
ชิบหายแล้วมาโซนนี้ ยุงยักษ์เหรอ
เป็นบ่อยุงคุณต้อม เราต้อง
อ๋อ
จับยุง แต่ว่าผมมีหลอดทดลอง ไม่ใช่หลอดทดทดลอง หลอดทดลองเว้ย
คุณมาร์คตรงนี้หรือเปล่าวะ
เออ เดี๋ยวผมต้องคราฟหินเพิ่มอ่ะ ตอนนี้คุณต้อมน่าจะหลงทางนะฮะ แต่มีแมปอยู่ไม่เป็นไร
เปล่าผมมาตรงที่เราโดนไล่ล่า
แม่งเป็นฝูงเลยทุกคน เดี๋ยวสักวันนะฮะ เราจะไปเคลียร์ตรงนั้นนะฮะ ให้มันตายไปให้ นะ
ผมว่าลูกกระสุนนี่
เรายังแค้นพวกมันอยู่
ผมว่าแรงสุดนี่ มันก็เท่าทองแหละครับคุณมาร์คผมผมจำได้ว่าอยู่
มันเท่าทองใช่ไหมคุณต้อม
ใช่เท่าทองแต่มันจะมีเอฟเฟกต์อย่างอื่นคือยิงแล้ว slow อะไรประมาณเนี้ย ยิงแล้วหนืดอย่างเช่นถ้าเผื่อมันมีลูกกระสุนขี้เนี่ย
อืม
ยิงแล้ว ยิงแล้วไม่มี damage นะลูกกระสุนขี้อ่ะ
มันเอาไปทำปุ๋ยทำอาหารให้เรากินยังมีประโยชน์กว่าใช่ไหมคุณต้อม
เฮ้ยคุณมาร์คผมเจอหมู่บ้านหมู
เฮ้ยเจ๋ว ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้นะฮะ
เฮ้ย เจอ ราชาหมู
เฮ้ยเจ๋วเดี๋ยวเราเอาทองมาให้มันได้แต่ตอนนี้ยังยังไม่ใช่นะฮะ
ตรงหมาป่าเลย แถวหมาป่าเลย
เดี๋ยวเราล่อหมาป่ามาให้มันฆ่าได้นะ ตอนนี้ยัง
เดี๋ยวผมต้องเริ่มกลับ หาทรัพยากรมากแล้ว เฮ้ย ผมเจอจุดเกิด โอ้โห
เฮ้ยแจ๋วเอาว่ะเราสามารถคืนชีพได้แล้วว่ะ
มา ใช่ เดี๋ยวผมจะมาใช้คนแรก
เฮ้ยใจเย็น เราจะพยายามให้ถึงที่สุดนะฮะพยายามเก็บไว้
รู้หรือเปล่าทำไมเราถึงยังไม่ตาย
เพราะว่า
เพราะว่ายังเราไม่ไม่ใส่หาเรื่องไง
ใช่แล้ว <laughs> พูดได้ถูกมาก
ที่เราตายเนี่ยคือเราไปบุกมากเลย เราไปหาเรื่องมาก ทรัพยากรไม่พอ
อืม ตอนนี้ต้องการไม้
เราสร้างสะพานได้เปล่า
ไม่น่าได้นะ
ไม่สมจริง
เดี๋ยวผม ไม้โอ้โหไม่สมจริงนะฮะฝากผู้พัฒนาเกมด้วยนะ
<laughs> เอาว่ะมันจะล่อล่อยันผู้พัฒนาเกมเลยวะคุณมา
แต่เขาอาจจะไม่ดูเราก็ได้นะเพราะเราไม่ได้ดังขนาด
อืม สักวัน ต้องมีสักวัน
ต้องมีสักวันโอ้ยไม่เอาบอกอายุเกิน
อืม มันนั่นไม่ใช่อายุเราคุณมาร์ค บัวลอย
โอเค
เฮ้ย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 
เกิดอะไรขึ้นเอ้ยมืดมืดมืดชิบหาย
เฮ้ย
ไม้ไม้ไม้ต้อม
ดูมีคบเพลิงยังดี
กูก็ลืมดูพี่กูกูยัดไม้อัดนะ
อืมให้ยังชั่วหน่อย คุณมาร์คผมมีอะไรมาให้ ผมเจอ ผมเจอมันกลางทาง
เจออะไรเอ่ยเฮ้ยนี่เรามีน่องไก่สองตอนนี้คุณต้อมหลอดอาหารเท่าไหร่
ตอนอาหารผมเหลือสิบแปด
โอเคเดี๋ยวผมทำอาหารให้กินก่อน
อันนี้ผมเอาไปปลูกได้ใช่ไหม
ผมจะเอาน่องไก่แล้วก็ผักที่ผมมีแล้วก็เบอร์รี่
ข้าวโอเค
นี่คุณต้อม ในหม้อเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราคุณกินเลยตอนนี้ผมทำอาหารอยู่ตอนนี้เรามีพืชผักที่พอแบบกินวนเวียนได้ไงตอนนี้เรามีโต๊ะเป็นบอกสภาพอากาศตอนนี้ยังเป็นฝนเอ้ยยังยังเป็นแบบแดดจ้าอยู่เฮ้ยต้อมอาหารได้ละ
แต่ทำแล้วได้แค่อันเดียวเนี่ยผมว่ามันก็มันก็ดีคือมันก็เยอะอะเพิ่มเยอะ โอ้โห
ใช่
อยู่ไม่ได้ทั้งชีวิตเนี่ยคุณต้องสร้างคุณต้องสร้างแล้วเก็บสะสมแม่
เยอะใช่ไหมล่ะ
แต่มันจะเสีย
ใช่แต่ว่าเราไม่มีตู้เย็นอ่ะเราต้องไปหาไอ้ม้าเหล็กกับคุณต้อมที่เราซ้อมกันแล้วเคยไปเคยเจอมันต้องไปหาเกียร์คุณต้อมเพื่อที่จะมาทำตู้เย็นตอนนี้เรามีแหล่งน้ำแข็งอยู่แล้วแต่เราไม่มีพวกเกียร์เลยอะคุณต้อม
ม้าเหล็ก เราสำรวจยังไม่พอ
ไม่งั้นเราทำตู้เย็นแล้วเราเก็บสะสมไว้หน้าหนาวไม่ได้
เช้าแล้ว
โอ้โหครึ่งหลอดเลยคุณต้อมอุ้ย
ใช่แล้วเพิ่มเยอะมาก
จากปิ่มปิ่มเรากินได้เลยเนี่ย
หาสำรวจต่อ
โอเคผมพยายามเก็บอาหารนะ
เราจะไปตรง
ผมต้องทำสายล่อฟ้าไว้ว่ะ เผื่อมันเผื่อมันจะไม่ได้ไปผ่าที่บ้าน แต่ตอนนี้นะครับ เราต้องปิดคลิปกันก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมติดตามว่า
เดี๋ยว อย่าหลุดเฟรมอย่าหลุดเฟรม
เราเป็นอะไรบ้างนะครับ
อย่าหลุดเฟรมขอเข้าเฟรมก่อน
เออ มา มา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะฮะ ตอนนี้เรามี กันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอกาสนะครับ สามารถครับเรือเตา cooking แล้วก็โต๊ะ craft นะครับ โต๊ะปรุงยากล่อง แล้วก็ <coughs> เจ็บคอนะฮะ เรามีพืชผักสวนครัวอะไรเรียบร้อย เดี๋ยว part หน้าเราจะเริ่มหาทรัพยากรสำรองนะครับ แล้วก็ ไปฆ่า monster นะครับ เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ในวันต่อไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเนื้อชิ้นนี้ บ๊ายบาย
เดี๋ยวบ๊ายบาย
โอเค